อุ้ยชุดนี้ใช้ไฟแรงขึ้นครับดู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  แหมเดือดบุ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 ดเลย อร่อยครับ สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยว วันนี้ มาทดลองของใหม่ จะทดลองใช้หม้ออบลมร้อนครับใช้ไม่เป็นเพิ่งซื้อมาเป็นเดือนแล้วไม่กล้าใช้ แต่วันนี้จะ ทำอะไรหมูอบกระเทียมพริกไทย โดยใช้เครื่องอบลมร้อนนะครับ ก็อุปกรณ์ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับนี่ก็ ผมใส่เกลือมาไว้ในนี้แล้วประมาณ1ช้อนชา เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลแล้วก็ลองชิมดูให้มันออกรสหวานเค็ม หวานเค็มนิดๆนะครับ แล้วก็จะใส่ ซอสปรุงรสแล้วก็ ซีอิ๊วดำ ตอนนี้ผมตำกระเทียมกับพริกไทยไว้แล้ว เดี๋ยวมาทดลองดูว่า มันจะออกมาหน้าตาเป็นจังได ก่อนอื่น ใส่เกลือไปแล้ว1ช้อนชา ใส่น้ำตาลสัก2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ตัวนี้สัก1ช้อนโต๊ะ ทำอะไรเขาบอกให้ช่างตวงวัด ไม่รู้จะไปตวงวัดทำไม เดี๋ยว ใส่ซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสันในคลิปนี้ต้องใช้ เขาเรียก อะไรขี้มือการทำอาหาร ตอนนี้ทำกระเทียม มันเป็นหมูสามชั้นนี่มันได้มาสดๆร้อนๆนี่ยังอุ่นๆอยู่ เอ๊ะทำไมมันตอนใหญ่จังวะ มันยาวไปอ่ะ ใส่ทั้งอย่างนี้แหละ สัก3ตอนก็พอ เกือบหมด เอาไว้ทำอย่างอื่นบ้าง นี่ยังไม่ใส่ผงชูรสมันจะอร่อยไหมเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะ หมักทิ้งไว้อย่างนี้ครับสัก ครึ่งชั่วโมง ได้แล้ว นี่ตอนนี้ผมปรับไฟมาที่เท่าไหร่ 125 องศานะครับ แล้วก็ใช้เวลา 15 นาที เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นสภาพไหน เพราะว่าเครื่องตัวเนี้ยผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับ แต่มีตัวนี้ก็ดีครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะทำพิซซ่านะครับ พิซซ่า เพราะว่าทำพิซซ่าเป็นอยู่แต่ว่ายังไม่มีเวลาครับ ขนาดว่าลูกชุบว่าจะทำลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันก็ยังไม่มีเวลาครับ เพราะว่าของบางอย่างมันใช้เวลาเยอะครับ บางวันก็อาจจะไม่ว่าง เอ้า เราจะไม่หั่นหน่อยเหรอเนี่ย เดี๋ยวหั่นหมูจักหน่อยก่อน โอ้ มีดคมคม คมแรง คมแรงคม โอ้ย ตอนน้อยๆไว้ข้างนอก ตอนใหญ่ๆไว้กลางๆ เอา เฮ้ย หมดไหมเนี่ย ก็เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว เรียงใส่มาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดเคี่ยงดู ปิดฝาก่อน เปิดฝา ก็เสียบปลั๊ก นี่ พอกดฝามือจับลงไปนะครับ มันก็จะเปิดเครื่องนะครับ โอ้โห เพิ่งเห็นครับ เพิ่งเห็นว่าเวลาใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะมีคู่มือมาครับ คู่มืออยู่บนฝาเพิ่งเห็น โอ้ นี่เนื้อหมูนี่ต้องใช้ไฟทั้ง 180 150 ถึง 180 นะครับ แล้วก็ใช้เวลา 10 ถึง 13 นาที ปัดโธ่ เพิ่งมาเห็นตอนนี้ เดี๋ยวปรับใหม่นะครับ เดี๋ยวออฟก่อนดีกว่า แต่ว่ามันก็ใกล้จะหมดเวลา ถือซะว่าเป็นการวอร์มใช้เวลาเท่าไหร่ เอาแค่10 นาทีพอ เดี๋ยวปรับมาที่ เท่าไหร่วะ ร้อยอะไรเนี่ย 150 150 150เอานะเปิดเครื่องเอา10 นาทีลองดูว่าจะเป็นสภาพไหนครับ เมื่อกี้ไม่รู้ เพิ่งเห็น ตาเจ้ากรรม <laughs> ก็เดี๋ยวรอเวลานะครับว่ามันจะออกมาสภาพไหนหลังจากที่ผ่านไป10 นาที ตอนนี้ตอนที่ผมตั้งไว้นะครับ10 นาที10 นาทีแล้วก็ใช้ไฟ150ผลปรากฏว่า เดี๋ยวเปิดให้ดูนะปิดเครื่องก่อน <laughs> คือยังไก่เอ๊ะ มันคือยังบ่สุกนี่ล่ะ ดีดแดงแล้วเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวผมกลับด้านดีกว่าเดี๋ยวผมตั้งไฟแรงกว่าเดิม ตอนนี้กลับด้านหมดแล้วเดี๋ยวจะลองตั้งไฟใหม่เดี๋ยวจะให้ไฟแรงกว่านี้ครับ ต้องการให้มันแบบเบิร์นๆออกเกรียมๆนิดนึงเดี๋ยวตั้งไฟสัก เดี๋ยวตั้งไฟไว้200เลยนะ200 องศาได้ทำอีกสัก10 นาที10 นาทีคราวนี้ก็คือยังไงก็พอแล้ว ลองดูว่ามันจะ เป็นเหมือนแบบย่างเตาไหม สรุปแล้วนี่น่าจะใช้เวลาประมาณนี้30 นาทีในการทำแต่ละครั้ง แต่ถ้าทำคล่องแล้วอาจจะไวกว่านี้นะครับเพราะว่า ผมยังไม่รู้ว่าต้องใช้ไฟขนาดไหนเท่าไหร่ อุ้ยชุดนี้ใช้ไฟแรงขึ้นครับดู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  แหมเดือดบุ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 ดเลย อุ้ย เริ่มมีอาการน้ำมันเดือดปุดๆขึ้นมาแล้วครับ นี่คราวหน้าผมต้องหัดไฟแรงๆหน่อยครับ200 องศาไปเลย ตอนนี้กลิ่นหอมชื่นใจมาก ได้กลิ่นแล้วหิวเขาหิวเขา อุ้ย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 เดือดกันใหญ่แล้วเดือดกันใหญ่แล้ว5 นาทีนี่เริ่มอันนี้นะครับเริ่มเหลืองแล้วเดี๋ยวผมจะพลิกอีกด้านนึงขึ้นนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมีผลกับอันนี้หรือเปล่า ว่าตอนนี้โอ้โห กลิ่นหอมมากๆ อยากจะเอาแค่สุกนะอาจจะไม่เอาเกรียม ว่าหิวแล้วได้กลิ่นแล้วหิวหิว ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมถอดปลั๊กแล้ว เดี๋ยวจะลองมาหั่นดูว่ารสชาติเป็นยังไง อ้าว อันนี้ไม่ถึงกับเกรียมมากนะครับแค่เหมือนแค่พอสุกนะครับ แล้วก็จะกินแบบนี้เลยแล้วกัน อาจจะไม่ต้องการแบบเกรียมๆนะครับวันนี้ เพราะว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้วตอนนี้ น้ำจิ้มแจ่ว บอกตรงเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง อันนี้ก็ใส่ข้าวคั่วครับแล้วก็น้ำมะขาม แล้วก็ตำกระเทียมใส่ด้วยครับ จากตอนนี้ เดี๋ยวชิม ดูก่อนโอ้โหนี่
มีหมอนี่ทำพิซซ่ากินกันเลยด้วยนะลง
ครับนี่ครับ อร่อยครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองจิ้มแจ่วดู สุดยอด ลงตัวครับ น้ำจิ้มก็ จะมีความเค็ม ความเปรี้ยว แล้วก็ความเผ็ด บวกกับ เนื้อหมูเนี่ยจะมีรสหวานนิดๆนะครับแล้วก็ พอมาจิ้ม ชิมแล้วก็รสชาติก็ลงตัวครับอร่อยจักซี่เลย ตอนนี้หั่นหมู หั่นไปเรื่อยๆ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ทดลองย่างหมูโดยใช้เครื่องอบลมร้อนนะครับ ตอนนี้ก็หมูก็สุกเรียบร้อยแล้ว ก็รสชาติของหมูก็จะออกรสหวานนะครับ หวานเค็มนิดๆนะครับ ได้กลิ่นกระเทียมพริกไทยหอม
อันนี้เดี๋ยวเขาจะอบเพิ่ม
เอาชิมเลยลูก เป็นไง
อร่อย
ก็มีโอกาสเดี๋ยวจะทำพิซซ่าด้วยเครื่องอบลมร้อนนะครับ มีเวลาต้องเข้าไปในเมืองโคราชครับ แล้วก็ไปซื้อวัตถุดิบต่างๆนะ ซึ่งอยู่แถวบ้านนอกอย่างที่ผมอยู่เนี่ยไม่มีขายนะ แล้วก็จะใช้วิธีทำซอสนะครับ โดยใช้มะเขือเทศกระป๋องนะมะเขือเทศในน้ำเชื่อมอะไรประมาณเนี้ย เสร็จแล้วก็มาทำเป็นซอสมะเขือเทศใส่เอง แต่ตอนนี้ดูหมูไปก่อนครับ ดูหมูไปก่อน ก็คลิปนี้ก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับเดี๋ยวชิม กินโชว์